หวานจับใจ ณเดชน์อวดโมเมนต์สวีทคู่ญาญ่า รักกันแหละดูออก เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิง ที่จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อ ณเดชน์คุกิมิยะ กับนางเอกสาว ญาญ่าอุรัสยา ที่นับวันจะสาดโมเมนต์หวานๆออกมายั่วคนโสดเป็นประจำ งานนี้จึงทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแซวว่าหวานเบอร์แรงขนาดนี้ เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที ล่าสุดเรียกว่าหวานต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อหนุ่มณเดชน์ออกมาปล่อยโมเมนต์หวานลงภาพคู่สาวญาญ่าขณะดินเนอร์แบบเรียบง่าย ฉีกยิ้มมีความสุขล้นใจ มาพร้อมแคปชั่นว่า รักกันแหละดูออก แหมแหมแหมบอกเลยว่าใครอ่านก็ต้องกรี๊ดสลบ ถ้าจะหวานขนาดนี้ข่าวดีต้องเข้าแล้วแหละ